ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม Fahad Gamer TV และวันนี้เราจะพามาดู mob ใหม่ใน Minecraft กันนั่นเอง พร้อมแล้ว อยากจะรู้ว่ามี mob อะไรกันบ้างใน Minecraft ที่จะเพิ่มมาในเวอร์ชันหน้า พร้อมแล้วไปชมกันเลย เย้ โอเคสำหรับ mob ที่จะเพิ่มมาใน Minecraft หรือว่าในตอน Minecon Live นะครับผมก็ในปี 2020 แหละเขาก็จะแบบว่าจะเพิ่ม mob ใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นเองเนาะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ไปเจอ add-on หนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจมากแต่มันอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.16.100 นั่นเองเนาะแต่ของผมมันเป็น 1.16.201 นั่นเองทำให้ mod มัน bug ไปนิดนึงนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนาะเริ่มจากตัวแรกนะครับผม มันคือ mob อะไรวะ Wither จะเป็น mob ที่จะตัวนี้นะครับผมจะเป็น mob ที่ไม่มีตานั่นเองเนาะเป็น mob ที่ตาบอดเนาะจะใช้เสียงในการจะใช้หูในการฟังเสียงเนาะสมมติว่าผมทุบต้นไม้ตรงนี้ นี่เห็นไหมมันจะตรวจจับได้ แล้วถ้าผมเดินทำไมมันตามอ๋อตอนนี้เราอยู่ในโหมด Creative นั่นเองเนาะผมไม่อยากเป็น Survival เพราะว่ามันโหดมากโอเคเดี๋ยวผมจะเสก mod ออกมัน mob ออกมาหนึ่งตัวเนาะอย่างเช่นผมเอา chicken มาไก่ผมวางไก่เนาะปุ๊บพอมันได้ยินเสียงมันก็จะขู่คำรามมันจะขู่คำรามไหมนี่เห็นไหมมันจะขู่คำรามแล้วก็มันจะเดินตามเสียงไปนั่นเองโอเคมันหาไม่เจอแล้วเอาวางใหม่วางใหม่นี่เห็นไหมแล้วหลังจากนั้นมันจะเดินตามเสียงไปมันจะเดินไปไหมเฮ้ยหน้าแตก2รอบแล้วนะโอเคนี่มันเดินตามเสียงไปแล้วแล้วมันก็จะฆ่า monster นั่นเองมันจะฆ่าม็อบปุ๊บเห็นไหมมันจะฆ่าม็อบนั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวที่2กันเลยตัวอะไรวะตัวอะไรเดี๋ยวเสกออกมาดูก่อนอันนี้บักนั่นเองเนาะโอเคตอนนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าตัวต่อไปก็คือ Glow Squid นั่นเองเนาะนี่เห็นไหมจะเป็นปลาหมึกเรืองแสงนั่นเองเนาะสวยงามมากดูนี่ เห็นไหม gold squid นะครับผม นี่เสกดู ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมโคตรสวยเลย แล้วก็เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งถ้าเราเรียกกัน ง่ายๆเลยเนาะก็คือสลามเบนเดอร์นั่นเองเนาะนี่ เห็นไหม โคตรน่ารักเลยตัวนี้ เป็น monster ที่น่ารักที่สุดในเกม Minecraft นั่นเองเนาะ โอเคสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับผมก็จบขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมหากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ Fahad Gamer TV ด้วยนะทีวีด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้ แจ้งเตือนได้นั่นเองเนาะโอเค พร้อมแล้ว เจอกันใหม่นะครับพายคลิปหน้าครับผม ไปละ เย้